สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาพบกับครูสาวในชั่วโมงภาษาไทย วันนี้เราจะสอนเรื่องอะไร ไปดูกันเลย
บทละครเรื่อง เงาะป่า ผู้แต่ง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ห้าแห่งราชวงศ์จักรี เป็นพระราชโอรสองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี ทรงเป็นปราชญ์ทางร้อยแก้วและร้อยกรอง ทรงพระราชนิพนธ์วรรณคดีที่สำคัญหลายเรื่อง เช่น พระบรมราโชวาท ไกลบ้าน บทละครเรื่องเงาะป่า ทรงได้รับการยกย่องจากยูเนสโกว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษา วัฒนธรรม สังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และการพัฒนาสังคม
บทนำเรื่อง บทละครเรื่องเงาะป่า รัชกาลที่ห้า ทรงพระราชนิพนธ์โดยนำเค้าเรื่องมาจากการใช้ชีวิตของชาวเงาะซาไก ซึ่งมีถิ่นอยู่อาศัยในแถบจังหวัดพัทลุง เมื่อครั้งเสด็จประพาสหัวเมืองภาคใต้ ทรงรับเด็กชาวเงาะเข้ามาเลี้ยงในวังคนหนึ่งชื่อ คะนัง โดยคะนังได้เล่าเรื่องราวต่างๆถวาย จึงทำให้พระองค์นำเรื่องดังกล่าวมาบรรยายไว้ในบทละครเรื่องเงาะป่า ลักษณะคำประพันธ์ บทละครเรื่องเงาะป่าแต่งด้วยกลอนบทละคร โดยมีลักษณะคือ หนึ่ง ในแต่ละวรรคจะมีคำ หกถึงเก้า คำ ลักษณะสัมผัสเช่นเดียวกับกลอนแปด สอง การขึ้นต้นบทมักใช้คำต่อไปนี้ มาจะกล่าวบทไป ใช้เมื่อกล่าวถึงเหตุการณ์ใหม่ เมื่อนั้นใช้กับตัวละครสำคัญหรือเป็นใหญ่ บัดนั้นใช้กับตัวละครที่ไม่สำคัญหรือเป็นผู้น้อยค่ะ เรื่องย่อ คะนังกับไม้ไผ่เป็นเพื่อนรักกัน ทั้งสองได้ชวนกันยิงนกในป่า จึงได้พบกับสมภา เงาะป่าหนุ่มผู้หลงรักนางลำหับ ซึ่งเป็นพี่สาวของไม้ไผ่ แต่นางมีคู่หมั้นอยู่แล้ว ชื่อว่าหะเนา คะนังและไม้ไผ่ชื่นชอบความสามารถของสมภา จึงขอให้ช่วยสอนวิชาให้ เมื่อสมภารู้ว่าไม้ไผ่เป็นน้องลำหับ ก็ขอให้ไม้ไผ่เป็นพ่อสื่อ โดยฝากดอกจำปูนและเล็บเสือไปให้ลำหับ วันต่อมาไม้ไผ่คิดอุบายชวนลำหับไปเก็บดอกไม้ในป่า และนัดสมภาให้ไปพบนาง ขณะที่ลำหับเก็บดอกไม้อย่างเพลิดเพลินก็ไปจับโดนงูเข้า นางตกใจจนเป็นลม สมภาออกมาช่วยและบอกรักนาง ลำหับก็รับรักสมภา พ่อแม่ของฮาเนาเตรียมพิธีแต่งงานฮาเนากับลำหับ ลำหับจำใจเข้าพิธี ครั้นเสร็จพิธีฮาเนาจะพานางไปอยู่ที่บ้านตน แต่นางไม่ยอมไป สมภาจึงพาลำหับหนีไปอยู่ด้วยกันในถ้ำ ทั้งสองอยู่ด้วยกันในถ้ำจนสมภาออกหาอาหาร ได้พบกับฮาเนาที่ออกตามหาลำหับ ทั้งสองจึงต่อสู้กัน พี่ชายของฮาเนาซุ่มดูอยู่ เกรงฮาเนาจะเสียที จึงยิงสมภาด้วยลูกดอกอาบยาพิษ สมภาได้รับความเจ็บปวดก็วิ่งหนี และวิ่งไปชนลำหับ ซึ่งกำลังออกตามหาสมภาอยู่ สมภากำลังจะถึงแก่ความตาย จึงบอกให้ลำหับไปอยู่กับฮาเนา ลำหับเสียใจมาก จึงฆ่าตัวตายตามสมภาไป ฮาเนาที่แอบดูอยู่รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่เป็นต้นเหตุให้ทั้งสองคนต้องตาย ฮาเนาจึงตายตามไปด้วยอีกคน ข้อคิด ควรรักให้มีสติ ไตร่ตรองเรื่องต่างๆให้ถี่ถ้วนเสียก่อน ไม่เช่นนั้นอาจนำพาความสูญเสียให้เกิดขึ้นได้ นำไปปรับใช้ในชีวิตคือ รู้จักรักให้พอดี มีสติไตร่ตรองในการดำเนินชีวิตค่ะ คำศัพท์ที่น่าสนใจจากเรื่อง กำสด แปลว่าเศร้าสลด เถื่อน แปลว่าป่า พนา แปลว่าต้นไม้ มรคา แปลว่าทาง ช่อง ถนน ละหมาด แปลว่าแรด วิกล แปลว่าไม่ปกติ วิโยค แปลว่าการพลัดพราก วิไล แปลว่างาม วิวา แปลว่าการแต่งงาน
ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบทละครเรื่องเงาะป่า เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนได้ความรู้และข้อคิดอะไรบ้างเอ่ย อ่า ถ้านักเรียนได้รู้และคิดแล้วนักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนในหนังสือเรียนนะคะสำหรับวันนี้ครูสาวลาไปก่อน บ๊ายบาย